คนหนึ่ง
จริงๆอ่ะที่ผมที่ผมอยากได้ที่สุดเลยนะคือล่าม
อืม
เพราะว่าปัญหาตอนเนี้ยที่เจอเลยเนี่ยคือโค้ชพูดอังกฤษแล้วคนไทยฟังไม่รู้เรื่อง
เออล่าม
อันนี้คือปัญหาหลักปัญหาใหญ่มากๆที่ตอนนี้ยังไม่รู้จะแก้ยังไง
เข้าใจ
เห็นภาพเลย เพราะว่าตอนไปดู ซี ที ซ้อมกับโค้ชเซอร์เบียนี่แหละ ล่ามก็คือคนเนี้ยครับ พี่กุ้งลงมาแปล ลงมาแปลให้กีฬาฟังกลายเป็นทำไมทำไมรู้สึกล่ามมันดูเป็นปัญหา เป็นเป็นพอยที่เราต้องไปเติมในทุกตำแหน่งเลยวะ ตั้งแต่ส่งแข่งต่างประเทศเมื่อกี้แล้วจนถึงตรงนี้เลย
ใช่ซึ่ง ซึ่งมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าแบบทำไมนักกีฬาเราถึงพูดอังกฤษไม่ได้ อันนี้เป็นปัญหาที่แบบเออมันก็ผมว่าเข้าใจแหละ แต่ว่าแบบถึงน้องๆที่แบบทุกคนที่เล่นบาสอยู่นะครับ อย่าทิ้งอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษ
อืม
อืม
สำคัญมากนะ มันมันทำให้เราไปได้เล่นไกลมากนักผมผมพูดตรงๆนะ ผมพูดตรงนี้เลยนะ นักกีฬาไทยหลายคนนะ สามารถไปเล่นต่างประเทศได้ แต่เหตุผลที่เขาไม่เอาคือพูดอังกฤษไม่ได้
อืม
อืม
อันนี้เรื่องจริง ผมเจอมากับตัวหลายคนแล้ว มีคนทักมาหลายคนชวนคนนู้นคนนี้ไปเล่น แต่เราส่งไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าไปปุ๊บสื่อสารไม่ได้ เล่นไม่ได้สำคัญสำคัญ
เสริมเหมือนกันว่าเคสนี้แบบเคยเห็นเหมือนกันว่าแบบว่าตอนนั้นเป็นเคสรายอันหนึ่งแล้วกันที่แบบว่าเขาอยากได้เด็กไทยไปเราก็คัดในไทยปุ๊บแล้วก็ได้ไป ปรากฏว่าพอไปถึงเด็กไทยมันไม่ค่อยได้เล่นเลยเว้ยไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลยเพราะเด็กไทยคุยอังกฤษกับโค้ชไม่รู้เรื่อง เคยมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน นอกซีทีอะไรเงี้ย
จริงครับจริง ไม่ต้องคิดไปไกลบูม ล่าสุดจีนที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์สองคนกับไทยสองคนคุยกันได้ไหม
ยากนิดนึง ยากอยู่เลย ยากเลยแหละ
คุยกันไม่ได้
ดีที่ยังคุยกันในบาสยังพอจะรู้เรื่องแต่ถ้าเป็นไลฟ์สไตล์อะยากเลย แบบแทบแทบจะไม่ได้เลย
ไม่ได้พอพอไม่ได้ปุ๊บเนี่ยยากเลยครับ ยากเลยทีเนี้ย อ่าเราก็อยากได้อยากได้ตำแหน่งล่ามนะ ถ้ามีใครสนใจนะ ในไลฟ์นี้นะ ช่วยทักทีมมาหน่อยนะ
อ่าทักทักเพจ cttigers ไปครับ
ถ้าได้จีนจะพิจารณาเป็นพิเศษด้วยครับเพราะอีเพราะอีรายการจีนมันไม่พูดอังกฤษ
เอาอังกฤษก็พอ เอาเอาอังกฤษก่อน เอาอังกฤษก่อน
เออ
อังกฤษพี่ว่าก็ยากแล้ว
ใครได้จีนกับอังกฤษทักไปเลยถ้าได้ภาษาเซอร์เบีย
เอางั้นเลยเหรอ
รับอันนี้รับเลยวะ
ไม่รู้
โอ้โหโค้ช
จีนกับอังกฤษนะครับไปดู
ล่ามเซอร์เบียน
แต่ถ้าคุณได้ภาษาเซอร์เบียนี่คือคุณแทบจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์งานนี้ <laughs> คุณได้สามภาษาคุณเอาเลย